ยื่นคำขาด ขอแค่เรื่องเดียวจะได้อยู่อย่างสบายใจ บ้านกบ สุวนันท์ประกาศแยกห้องอยู่กับสามี ขอเลือกอยู่กับลูก2 คน หากย้อนกลับไปในตอนแต่งงานกันเมื่อ 9 ปี เรื่องครอบครัวของทั้งคู่นั้น สาวกบบอกว่าน้องณดาลูกสาวคนสวย มีพัฒนาการการเล่นละครที่ดีกว่าเดิม ส่วนณดลลูกชายคนเล็กนั้นยังทำงานในวงการไม่ได้ เพราะยังเด็กไป แต่ส่วนมากจะใช้ความทะเล้นและหน้าเป็นมากกว่า เอาใจพี่ป้าน้าอา จนมีแฟนคลับเยอะมากและเรื่องความรักของพ่อบรูคกับแม่กบนั้น แม้จะครองรักกันมา 9 ปีแล้ว แต่เห็นแบบนี้แม่กบก็มีข้อแม้กับพ่อบรูคด้วยเหมือนกันนะ ถามว่าแต่งงานมา 9 ปี หมดโปรแล้วหรือยัง กบบอกว่าต้องบอกก่อนว่าคู่เราเป็นคู่ที่สบายๆเลย ง่ายๆ จริงๆ ตอนปีแรกๆก็มีบ้างนะ แต่พอเป็นดอกไม้เราบอกว่าอย่าซื้อมา จริงๆแล้วข้าวของเป็นของนอกกายจริงๆนะกบเคยขอเขาไว้แล้วเรื่องหนึ่ง อย่าทำให้เราเสียใจ อย่าให้กังวลเมื่อเขาต้องออกไปทำงานข้างนอก อยู่ด้วยกันสบายใจมา 9 ปีแล้ว อีกทั้งครั้งหนึ่งทางด้านกบ สุวนันท์เคยได้ออกมาเปิดเผยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่เคยนอนหลับสนิท เพราะต้องคอยปลอบลูกจากฝันร้าย สะดุ้งตอนละเมอหัวเราะ แต่นั่นก็เป็นความสุขของคนเป็นแม่ที่ได้อยู่กับลูก และจะนอนกับลูกต่อไปเหมือนเดิมไม่คิดที่จะแยกห้องนอนให้ และด้วยเหตุผลนี้เองทำให้กบ สุวนันท์นั้นต้องแยกห้องนอนและแยกกันอยู่กับสามีบรู๊ค ดนุพร เพราะกบนั้นเลือกที่จะอยู่กับลูกนั่นเอง และล่าสุดในโอกาสพิเศษวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 52 ปีของคุณพ่อบรู๊ค 4 สมาชิกบ้านปุณกัน ก็เลยได้ชวนกันออกมาพักผ่อน ทานอาหารนอกบ้าน เฉลิมฉลองช่วงเวลาแห่งความสุขกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาขณะที่คุณแม่คนสวยดีกรีนางเอกกบ สุวนันท์ก็ไม่พลาดเช่นกัน ที่จะเอาภาพบรรยากาศความสนุกสนานมาฝากแฟนๆ ผ่านทาง อินสตาแกรม ให้ได้ส่องโมเมนต์พิเศษเต็มอิ่ม พร้อมเปิดโหมดโรแมนติกสไตล์ของคนคลั่งรัก ด้วยการแนบข้อความหวานซึ้งมากับโพสต์ภาพถ่ายดังกล่าว ทำเอาแฟนคลับที่เข้ามาอ่าน พากันยิ้มแก้มปริน่าดูกันเลยทีเดียว